กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอ่อสำหรับช่วงนี้คลิปต่างๆเนี่ยอาจจะช้าลงสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีศึกใหญ่เข้ามาแล้วก็ ผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ตัวคลิปเนี่ยออกมาค่อนข้างช้านิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับสำหรับ SmackDown ในสัปดาห์นี้ครับก็จะมีเรื่องราวของ Bloodline กับเกสันวอลเลอร์แล้วก็เรื่องราวของ Damage Control นะครับรวมทั้งการปรากฏตัวของผู้เข้าร่วม Elimination Chamber วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรก Liv Morgan เจอกับ Tiffany Stratton นะครับตัวแมตช์โอเคแต่ว่าทางด้านของ Liv Morgan เนี่ยดูมีหลายๆจังหวะที่ค่อนข้างช้านะครับยิ่งพวกจังหวะต่อเนื่องแล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะ slow มากๆมันเลยทำให้จังหวะตื่นเต้นต่างๆในแมตช์เนี่ยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่มาเป็นการแลกท่ากันแบบหนึ่งท่าแล้วก็จบไปเลยนะครับไม่ได้มีอะไรต่อหรือว่าให้ลุ้นมากพอว่าจะชนะหรือเปล่าตอนจบเนี่ยทิฟฟานี่สแต็กตันรวบกดเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่ดรู แมคอินไทร์นะครับถูกสัมภาษณ์เรื่องการเข้าร่วม Elimination Chamber ดรู แมคอินไทร์บอกว่า รู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของฉันเนี่ยนำพาฉันมาถึงจุดนี้ ทุกอย่างที่ดีที่ร้ายความรักในมวยปล้ำมันทำให้ฉันรู้ว่าเข็มขัดเนี่ยต้องการฉันมากกว่าฉันต้องการมันถ้าฉันแพ้ใน Elimination Chamber ฉันจะไม่เหลืออะไรฉันจะเสียอาชีพของฉันไปทุกๆอย่างจะเลวร้ายเหมือนกับการที่ ซี เอ็ม พังกลับมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี บ๊อบบี้แลชลีย์เข้ามาในฉากนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่าดรู นายแม่งเดือดว่ะ แต่ฉันเข้าใจนะหลังจากที่ทุกคนกำลังฮือฮากับการมาของ ซี เอ็ม พังแต่สิ่งที่นายโพสต์สิ่งที่นายทำมันทำให้ฉันหัวเราะจนหยุดไม่ได้ มันทำให้ฉันนึกถึงย้อนกลับไปตอน WrestleMania สามสิบเจ็ด ตอนที่ฉันกระทืบนายตอนนั้นฉันก็เห็นสีหน้าคนดูเป็นแบบตอนนี้นี่แหละ แต่ภาพมาที่ Bloodline นะครับจิมมี่อูโซบอกว่า ผมเลยอยากให้ท่านเห็นสีหน้าของเจจริงๆสีหน้าของมันเนี่ยแบบเฮ้ยพวกเราจะต้องกลับมาเป็นพี่น้องกันแล้วก็บูมผมกระทืบมันจนเละผมเลยอยากให้ท่านเห็นหน้ามันจริงๆโรมัน โรมันเลยบอกว่า จิมมี่ นายรู้ไหมว่าใครส่งนายไปรอ ฉันนี่แหละ ฉันเป็นคนวางแผนทั้งหมดแล้วนายก็ทำได้ดี พอเฮแมนบอกว่าท่านหัวหน้าเผ่าครับเกรซันวอลเลอร์เนี่ยมาแล้วโรมันเลก็เลยให้พอเฮแมนไปเรียกเกรซันวอลเลอร์เข้ามาในห้องนะครับ แต่ภาพมาคู่สองครับบอนเบเกอร์เจอกับดันเต้เฉินบอนเบเกอร์สามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ แต่ภาพมาที่เลกาโดเดลเฟทัสมาเข้ามากระทืบ แอล ดับเบิลยู โอ แต่ภาพมาคู่สามครับไทเลอร์เบดพีดันเจอกับโดมินิกมิสริโอแล้วก็ เจ ดี แมคโดนา ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับด้วยความที่ เจ ดี เนี่ยมีความทุ่มเทมากๆมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ออกมาสนุกสนานครับและด้วยการปล้ำที่ค่อนข้างเข้ามือกันของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็ทำให้ตัวแมตช์ออกมามีจังหวะหวือหวาหลายช่วงรวมทั้งโดมินิกครับที่ออกมาเรียกเสียงโห่เสียงเฮได้ค่อนข้างดีทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีสีสันมากขึ้นโดยรวมแล้วครับก็ถือว่าตัวแมตช์สนุกใช้ได้ตอนจบไทเลอร์เบดกับพีดันเนี่ยใส่ double team เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่สามเกลอครับออสตินเทียรี่โลแกนพอลเกรซันวอลเลอร์กำลังอวยความหล่อกันแบบสุดๆก่อนที่เควินโอเว่นเนี่ยจะเดินเข้ามา เควินโอเว่นบอกว่า นี่พวกนายมีงานอดิเรกแบบนี้เหรอวะ อวยกันไปอวยกันมาเนี่ยนะกูจะอ้วก ช่างมันเถอะ โลแกนฉันหวังว่านายเนี่ยจะพกสนับมือไปที่ออสเตรเลียได้นะเพราะถึงแม้นายจะโดนโตดและโดนจับส่งกลับประเทศก็ตามแต่ขอให้พกไปให้ได้ก็แล้วกัน พอเฮแมนเดินเข้ามาในฉากนะครับเรียกเกสันวอลเลอร์ไปหาโรมันเลน แต่พามาคู่สี่นะครับ Street Profit เจอกับ เอ โอ พี ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความน่าสนใจเท่าไหร่ทุกคนเนื่องจากทางของ เอ โอ พี เนี่ยมีการปล้ำที่ค่อนข้างช้ามากๆมันก็เลยทำให้แมตช์ส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างเฉื่อยแล้วก็น่าเบื่อครับคือมันไม่ได้เป็นการโชว์พลังหรือว่าใช้ท่าทุ่มโหดๆอะไรมากมายนักแต่มันเป็นการเดินไปเดินมาซะมากกว่ามาทุบทีหนึ่งแล้วมันก็เดินชูมือขึ้นแล้วก็เดินแท็กแล้วก็เดินเข้ามาใหม่แล้วก็ทุบทีหนึ่งแล้วก็ชูมือขึ้นวนอยู่แบบนี้มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ค่อยสนุกขนาดนั้นนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ให้พวกข้างเวทีมาตีกันตอนจบตอนจบนะครับ เอ โอ พี ใส่ double team เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่ดาโคตะไคนะครับโดนลอบทำร้ายมาก่อนที่เบลลี่เนี่ยจะเข้ามาดูอาการนะครับดาโคตะไคเนี่ยบอกว่าเธอถูกลอบทำร้ายจาก Damage Control ก่อนที่เบลลี่นะครับจะมองว่ามันเป็นความผิดของเธอและทั้งสองคนเนี่ยก็จะร่วมมือกัน ตัดภาพมาที่บัตรไลน์กับเกรซันวอลเลอร์ครับโรมันเลบอกว่า ฉันมีอะไรบางอย่างจะบอกนายเกรซันแต่ฉันจะบอกนายเพียงแค่คนเดียว ตัดภาพมาคู่ห้านะครับ แอล เอ Knight เจอกับดูไม่ไทย ตัวแมตช์โอเคนะครับมันมีการโต้กันไปโต้กันมาตลอดทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการแลกท่ากันแทบจะตลอดทั้งแมตช์นะครับคือแบบแทบจะไม่ได้หยุดเลยอ่ะมันทำให้ตัวแมตช์ออกมาดูดีมีสีสันในหลายๆช่วงนะครับจังหวะต่างๆเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ใส่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นมากด้วยเช่นเดียวกันแต่ถามว่าโดยรวมแล้วสนุกไหมโดยรวมแล้วค่อนข้างเฉยๆครับเพราะว่าตัวแมตช์มันไม่ได้ส่งเสริมไปในทางไหนไม่ได้ทำให้เราเข้าใจอะไรมันเป็นการใส่ท่ากันไปให้จบๆเท่านั้นเอง ตอนจบนะครับดูไม่ไทยเนี่ยเหวี่ยง แอล เอ Knight ไปชนกับ เค โอ ก่อนที่ทุกคนใน Elimination Chamber เนี่ยจะออกมาอัดกัน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยเบลลี่กับดาโคตะไคจะเจอกับคาบุกิวอริเออร์ เหตุการณ์ที่สองครับคาริโต้กับซานโตสเอสโคบาเนี่ยจะเจอกันแบบ street fight เหตุการณ์ที่สามครับโรมันเรนเนี่ยเรียกเกสันวอลเลอร์เข้าไปเพื่อวางแผน เหตุการณ์ที่สี่ครับนักมวยปล้ำใน Elimination Chamber ออกมาอัดกัน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับลีฟมอร์แกนเจอกับทิฟฟานี่สแต็กตันทิฟฟานี่สแต็กตันสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองครับบอนเบรเกอร์เจอกับดันเต้เฉินบอนเบรเกอร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามไทเลอร์เบดพีดันเจอกับโดมินิกมิสริโอแล้วก็เจดีแมคโดนาไทเลอร์เบดกับพีดันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่สตรีทโปรฟิตเจอกับ เอ โอ พี เอ โอ พี สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า แอล เอ Knight เจอกับดูเมไทคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับ โดยรวมแล้วนะฮะเอ่อตัวแมตช์สัปดาห์นี้ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ทุกคน คือมันไม่ได้สนุกขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ซะจนดูไม่ได้นะครับ อันที่ทำได้ดีก็คงเป็นแมตช์แท็กทีมระหว่างเอ่อไทเลอร์เบดพีดันเจอกับโดมินิกมิสซิโอแล้วก็เจดีแมคโดนานะครับ มันเป็นแมตช์เดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันโอเคที่สุดแล้วอะเพราะว่าตัวแมตช์มันมีมันมีความเร็ว มันมีความช้า มันมีการลุ้นแล้วก็ช่วงตื่นเต้นที่ดี คือบรรยากาศของการปล้ำรสชาติต่างๆในการดูเนี่ยมันค่อนข้างครบกว่า ครบกว่าในด้านของคู่อื่นๆนะครับ ส่วนคู่อื่นๆเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะ แอล เอ Knight กับดูเมไทอัดกันก็จริงแบบมีหลายท่าที่มันค่อนข้างหวือหวา แต่เราก็รู้สึกว่าค่อนข้างเฉยๆ เนื่องจากเหมือนแบบเราเราไม่สามารถอินกับการที่คนขึ้นไปใส่ท่าเฉยๆได้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับ หลังจากการลอบทำร้ายของดาโคตะไคซึ่งไม่ได้มีหลักฐานอะไร ก็ทำให้เบลลี่เนี่ยเชื่อนะครับว่าดาโคตะไคเนี่ยสามารถเชื่อใจได้ แต่จากที่ผมดูในโชว์เนี่ยนะครับผมไม่เห็นภาพนะ ผมไม่เห็นภาพตอนที่ Damage Control มารุมทำร้ายดาโคตะนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการทำให้เราเนี่ยคิดกันต่อไปว่าจะเป็นการหักหลังไหม เป็นดาโคตะไคที่วางแผนไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็น wwe สมัยก่อนเนี่ย มันก็อาจจะเป็นกรณีที่หักหลังค่อนข้างแน่นอนนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ wwe มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเดายากมากขึ้นนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อสำหรับทีมของ Damage Control แล้วก็เบลลี่ ส่วนในด้านของ Legado del Fantasma กับ แอล ดับเบิลยู โอ นะครับ อันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันค่อนข้างนานแล้วอะแล้วมันก็ไม่มีอะไรขยับ แล้วมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อด้วยซ้ำนะครับ คือการตีกันของสองกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลไปสู่อะไรเลยนึกออกไหม มันเป็นแค่การไล่ตีกันไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย เรมซิโอก็เจ็บยาวแล้วอ่ะ ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ คาริโต้มันก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการล่าแชมป์อะไร ไม่ได้มีความแค้นที่จะไปสะสางแบบ โอ้โห จะต้องทำให้กลุ่มนี้แตกสลายให้ได้ก็เปล่า สัปดาห์นี้ถ้ามึงไม่ตีกูก็ไม่ตีมึงก็ปล่อยไปเรื่อยๆ เดินตีมึนไปเรื่อยๆ เคี้ยวแอปเปิลไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไอ้ความเจ็บแค้นที่จะมาเจอกันเนี่ย มันก็เป็นการที่แบบอ่ะสัปสัปดาห์นี้กูสะสางเรื่องนึง สัปดาห์หน้ามึงมาไล่กระทืบกูใหม่ แล้วก็ไปสะสางกันอีกสัปดาห์หนึ่ง เรารู้สึกว่าบางทีอ่ะแม่งก็เปลืองพื้นที่เปล่าๆ เอาเนื้อเรื่องของตรงนี้ไปไว้ทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่า ส่วนในด้านของโรมันเรนนะครับที่เรียกเกสันวอลเลอร์เข้าไปหา ก็คงเป็นการวางแผนนะครับเพื่อทำอะไรกับโคดี้โรดแล้วก็เซธโรลลินนั่นแหละ เพราะตามตารางเนี่ยทั้งสองคนจะต้องเป็นแขกรับเชิญในรายการของ Grayson Waller Effect นะครับก็ต้องตามดูกันใน Elimination Chamber อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมยังไม่ได้ดู Chamber นะทุกคนถึงจะรู้ผลแล้วก็เถอะนะเหตุผลก็เพราะว่าผมอยากให้ข้อมูลการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันมาจากมุมมองของผมก่อน จะถูกหรือจะผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ คือทายตรงนี้แล้วใน Chamber ผิด หรือว่าทำสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าผิด เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของมวยปล้ำเหมือนกัน เดี๋ยวผมก็จะไปดูครับ แล้วก็ค่อยมาเขียนวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง ส่วนใน SmackDown สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีการขยายเสียงเพิ่มนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครสมาชิกเข้าไปดูกันได้นะครับผม เอาล่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปก็ขอขอบคุณสมาชิกที่สมัครกันเข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ